สวัสดีนะคะนักศึกษากศนทุกคนนะคะวันนี้ก็พบกับครูอีกนะคะในวิชา ศิลปศึกษานะคะรหัสวิชาก็คือทชสองหนึ่งศูนย์ศูนย์สามนะคะระดับมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องนาฏยศัพท์นะคะซึ่งนาฏยศัพท์นี้ก็ข้อสอบออกบ่อยๆนะคะ มาดูความหมายนะคะนาฏยศัพท์ก็หมายถึงศัพท์เฉพาะนะคะในทางนาฏศิลป์นะคะซึ่งเป็นภาษาที่ใช้เป็นสัญลักษณ์และก็เป็นสื่อความหมายกันในวงการนาฏศิลป์ไทยนะคะ นาฏยศัพท์นี้ก็แบ่งเป็นสามหมวดนะคะก็คือหนึ่งหมวดนามศัพท์นะคะหมายถึง ท่ารำสื่อต่างๆที่บอกอาการของท่านั้นๆนะคะเช่นวงนะคะก็มีวงบนวงกลาง จีบก็เช่นจีบหายจีบค่อมจีบหลังนะคะ ท่าเท้าก็เช่นยกเท้าประเท้ากระดกเท้านะคะ ในหมวดที่สองนะคะก็คือหมวดกริยาศัพท์นะคะก็คือศัพท์ที่ใช้ในการปฏิบัติอาการกริยานะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็นศัพท์เสื่อมและก็ ศัพท์เสริมนะคะศัพท์เสริมก็มีศัพท์ที่ใช้เสริมท่วงทีให้ถูกต้องงดงามนะคะเช่นทรงตัวส่งมือนะคะแล้วก็ศัพท์เสื่อมก็มีนะคะคือศัพท์ที่ใช้เรียกท่ารำที่ไม่ถูกระดับมาตรฐานนะคะเพื่อให้ผู้รำรู้ตัวและต้องแก้ไขท่วงทีของตนให้เข้าสู่ระบบนะคะเช่นวงล้าวงตักวงล้นนะคะ เป็นต้นนะคะ นาฏยศัพท์หมวดที่สามนะคะก็คือหมวดนาฏยศัพท์เบ็ดเตล็ดนะคะก็คือศัพท์ที่นอกเหนือจากนามศัพท์กิริยาศัพท์นะคะซึ่งจัดไว้เป็นหมวดเบ็ดเตล็ดมีดังนี้นะคะ มีเรื่อมมีเดินมือมี แม่ท่านะคะ มามาดูตัวอย่างของนาฏยศัพท์นะคะเช่นขึ้นท่านะคะก็หมายถึงท่าที่ประดิษฐ์ให้สวยงามนะคะแบ่งออกเป็นขึ้นท่าใหญ่นะคะก็มีทั้งหมดสี่ท่านะคะก็คือท่าพระสีหน้า ท่าพาพรท่าเฉิดฉินแล้วก็ท่าพิสมัยเลียงหมอนนะคะ นาฏยศัพท์ขอนะคะค่าขึ้นท่าน้อยนะคะก็มีอยู่หลายท่าต่างกันนะคะคือ หนึ่งท่ามือหนึ่งตั้งวงบัวบานนะคะอีกมือหนึ่งจีบหลังนะคะ ท่ายอดต้องลมนะคะ สามท่าผาลาเพียงไหลสี่ท่ามือหนึ่งตั้งวงบนอีกมือหนึ่งตั้งวงกลาง เหมือนท่าบังสุริยานะคะและก็ห้าท่าเมขลาแปลงนะคะก็คือมือข้างที่หายไม่ต้องทำนิ้วรอกแก้วนะคะซึ่งรายละเอียดแต่ละอย่างเนี่ยนะคะมันจะมีรายละเอียดอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะคะซึ่งนักศึกษาสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมหาความรู้ได้นะคะก็กรุณาศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะคะ ต่อไปมาดูภาษาท่านะคะ ภาษาท่าก็หมายถึงการแสดงกิริยาท่าทางนะคะ เพื่อสื่อความหมายแทนคำพูดนะคะ ส่วนมากใช้ในการแสดงนาฏศิลป์นะคะ และการแสดงละครต่างๆนะคะ ภาษาท่านี่ก็แบ่งเป็นทั้งหมดสามประเภทนะคะ ก็คือหนึ่งท่าทางที่ใช้แทนคำพูดนะคะ เช่นไปมาเรียกหรือว่าปฏิเสธนะคะ สองก็คือท่าทางที่ใช้แทนอารมณ์ภายในนะคะ เช่นรักโกรธดีใจเสียใจนะคะ แล้วก็สามท่าแสดงกิริยาการหรืออิริยาบถเช่นยืนเดินนั่งนะคะ ซึ่งแต่ละ ท่านี้นะคะก็แสดงโดยการใช้กิริยานะคะ เช่นแล้วก็ใช้ร่างกายเช่นมือเท้าร่างกายนะคะ เป็นส่วนประกอบนะคะ มาดูนะคะรำวงมาตรฐานนักเรียนเคยได้ยินนะคะว่ารำวงนะคะท่ารำวงนะคะ เรามาดูนะคะว่ารำวงมาตรฐานนี้เป็นยังไงนะคะ ดูประวัติรำวงมาตรฐานนะคะ เป็นการแสดงมาจากลำโทนนะคะ เป็นการละเล่นพื้นบ้านอย่างหนึ่งของชาวไทยนะคะ ที่บ่งบอกถึงความสนุกสนานนะคะ ซึ่งเดิมเนี่ยลำโทนก็เล่นกันเป็นวงนะคะ เราเรียกว่าลำวงนะคะ แต่เดิมไม่ไม่มีคำว่ามาตรฐานนะคะ จะเรียกกันว่าลำวงเท่านั้นนะคะ ต่อมาราวสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ได้มีการปรับปรุงการเล่นลำโทนให้งดงามตามแบบของกรมศิลปากรนะคะ ซึ่งการร้องและการไล่ลำให้มีความงดงามเป็นแบบฉบับกลางๆนะคะ ที่จะร้องเล่นได้ทั่วไปในทุกภาคนะคะ และเปลี่ยนจาก เรียกว่าลำโทนมาเป็นรำวงนะคะ เพราะว่าหนึ่งนะคะ เครื่องดนตรีที่ใช้นะคะมีมากกว่าสิ่ง มีมากกว่ากลับและก็โทนนะคะ แต่ทั้งนี้ก็เพื่อเพิ่มความสนุกสนานและความไพเราะให้ถูกหลักทั้งไทยและสากลนะคะ ประการที่สองของการเป็นรำวงมาตรฐานนะก็คือนะคะแต่เดิมนะคะโทนก็เล่นเล่นกันเป็นวงการเปลี่ยนจากลำโทนเป็นรำวงก็ยังคงรูปลักษณ์เดิมไว้นะคะ ส่วนที่พัฒนาก็คือท่ารำนะคะ จะได้เป็นท่ารำไทยพื้นฐานอย่างง่ายๆนะคะ สู่โลกสากลเรียนรู้ง่ายเป็นเร็วสนุกและก็เป็นแบบฉบับของไทยโดยแท้นะคะ ทางด้านเนื้อร้องเนี่ยได้พัฒนาในทำนองสร้างสรรค์นะคะ รำวงที่พัฒนาแล้วนี่เรียกว่ารำวงมาตรฐานนะคะ เนื้อเพลงในรำวงมาตรฐานก็มีทั้งหมดสิบเพลงนะคะ แต่ละเพลงเนี่ยจะบอกลักษณะท่ารำนะคะ จากแม่บทนะคะ ไว้ให้พร้อมปฏิบัตินะคะ มาดูชื่อเพลงของรำวงมาตรฐานและก็ท่ารำนะคะ คงจะจำได้นะคะว่ารำวงมาตรฐานมีทั้งหมดสิบเพลงนะคะ ซึ่งแต่ละเพลงเนี่ยจะมีท่ารำไว้เป็นเฉพาะนะคะ เช่นนะคะหนึ่งเพลงงามแสงเดือนนะคะ ก็ท่ารำก็คือใช้ท่ารำสดสร้อยมาลานะคะสองเพลงชาวไทยก็ใช้ท่ารำชักแป้งผัดหน้านะคะสามลำมาซิมาลำก็ใช้ท่ารำลำสายนะคะสี่ก็คือคืนเดือนหายก็ใช้สอดสร้อยมาลาแปลงนะคะ แล้วก็ห้าเพลงดวงจันทร์วันเพ็ญก็ใช้ ท่ารำแขกเต้าเข้าลังนะคะ มาดูชื่อเพลงของรำวงมาตรฐานแล้วก็ท่ารำต่อนะคะลำที่เพลงที่หกก็คือดอกไม้ของชาติ ใช้ท่ารำลำยั่วนะคะก็เจ็ดหญิงไทยใจงามนะคะใช้พรมสีหน้าหรือว่ายูงฟ้อนหางนะคะแปดเพลงดวงจันทร์ฝันฟ้าก็ใช้ช้างประสานงาหรือว่าจันทร์ทรงกฎแปลงนะคะ เก้ายอดชายใจหาญก็ มีอธิบายนะคะว่าหญิงเป็นยังไงชายเป็นยังไงนะคะก็สิบบูชานักรบนะคะ เที่ยวแรกเที่ยวสองเนี่ยก็ขอให้นักศึกษา ลองไปเปิดดูนะคะว่าท่ารำแต่ละท่าเนี่ยก็ใช้กันยังไงนะคะมือจีบยังไงเท้าใช้ยังไงนะคะก็ขอให้นักศึกษาได้หัดด้วยนะคะการอัดลำวงมาตรฐานเนี่ยนะคะถ้าเราทำบ่อยๆเนี่ยมันจะสวยนะคะ มาดูตัวอย่างเพลงรำวงมาตรฐานนะคะเพลงงามแสงเดือนนะคะท่ารำก็คือสอดสร้อยมาลานะคะนี่ก็คือเนื้อเพลงมีนะคะงามแสงเดือนมาเยือนสองล่านะคะ ก็ก็ขอให้นักศึกษาไปหัดร้องและก็นี่คือท่ารำนะคะของเพลง เอ่องามแสงเดือนนะคะท่ารำก็คือสอดสร้อยมาลานะคะ เออตัวอย่างของเพลงรำวงมาตรฐานที่ครูยกมาให้ดูอีกหนึ่งตัวอย่างก็คือเพลงชาวไทยนะคะท่ารำก็คือ ชักแป้งผัดหน้านะคะ ก็เนื้อเพลงก็มีอยู่แล้วนะคะชาวไทยเจ้าเอ๋ยก็ขอให้นักเรียนไปเปิดนะเปิดฟังนะคะดูว่าทำนองเป็นยังไงนะคะท่ารำก็เหมือนกับในรูปนะคะก็ขอให้นักศึกษาได้ไปหัดด้วยนะคะเพราะว่าการรำไทยนี่ก็เหมือนกับการออกกำลังกายอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ เมื่อบรรพบุรุษของเราได้สร้างนาฏศิลป์ไทยไว้ให้เรานะคะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือการอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทยให้มีอยู่สืบไปคู่กับ ประเทศชาติของเรานะคะแนวทางการอนุรักษ์ นาฏศิลป์ไทยก็มีนะคะหนึ่งการอนุรักษ์รูปแบบนะคะก็หมายถึง การรักษาให้คงรูปดังเดิมนะคะเช่นเพลงพื้นบ้านก็ต้องรักษาขั้นตอนการร้องทำนองการแต่งกายท่ารำนะคะ ข้อสองการอนุรักษ์เนื้อหาก็หมายถึงการรักษาในด้านเนื้อหาประโยชน์คุณค่าด้วยวิธีการผลิตนะคะการรวบรวมข้อมูลเพื่อการศึกษาเช่นเอกสาร แล้วก็สื่อสารสนเทศต่างๆนะคะเพื่อให้ นาฏศิลป์ไทยของเรามีอยู่ตลอดไปนะคะ มาดูแนวทางนะคะแนวทางในการส่งเสริมเพื่ออนุรักษ์นาฏศิลป์ไทยนะคะก็มีแนวทางดังนี้นะคะก็หนึ่ง จัดการศึกษาเฉพาะทางนะคะส่งเสริมให้มีสถาบันการศึกษาด้านนาฏศิลป์นะคะจัดการเรียนการสอนเพื่อสืบทอดงานศิลปะด้านนาฏศิลป์นะคะเช่นวิทยาลัยนาฏศิลป์สถาบันเอกชนหรือว่าองค์กรของรัฐบางแห่งนะคะ ต่อไปข้อสองนะคะจัดการเรียนการสอนในขั้นพื้นฐานนะคะโดยนำวิชานาฏศิลป์นะคะจัดเข้าไปในหลักสูตรนะคะและเข้าสู่ระบบการเรียนการสอนทุกระดับนะคะ แนวทางต่อไปในการอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทยนะคะ ก็คือมีการประชาสัมพันธ์นะคะ ในรูปแบบสื่อโฆษณาต่างๆนะคะ ทั้งวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์หรือว่าโทรศัพท์นะคะ แล้วก็สี่นะคะ จัดเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมในรูปแบบการแสดงนาฏศิลป์นะคะ แก่หน่วยงานรัฐและเอกชนนะคะ แล้วก็ห้าส่งเสริมและปลูกฝังมรดกทางศิลปวัฒนธรรมภายในครอบครัวนะคะ เออสำหรับวิชานาฏศิลป์ของครูในครั้งนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ หาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ไม่ใช่เฉพาะวิชานาฏศิลป์นะคะ ต้องเพิ่มเติมทุกวิชานะคะ สำหรับครูในครั้งนี้ก็สวัสดีค่ะ